สวัสดีครับวันนี้ช่อง เปเจ มาเวล สอง นะครับก่อนจะไปดูคลิปนี้ลืมกดไลค์กด subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามผมด้วยนะครับผม คือวันนี้นะผมคือ คือสัปดาห์นี้นะครับผมจะไม่มี Minecraft Mini World ep สอง นะครับผมแต่จะไปแต่จะกระโดดข้ามไป ep สามเลยนะครับผม คือนะครับผมก็คือ และอีกอย่างหนึ่งครับผม map เดิมที่เล่นไป ep หนึ่งนะครับผม ตอนนี้นะผมได้ย้ายเซิร์ฟแล้วนะครับผม <coughs> แล้วเซิร์ฟใหม่นะผมใช้เซิร์ฟนั้นนะผม ตอนนี้เล่นไปประมาณสิบวันแล้วนะครับผม คือต้องเล่าเหตุการณ์ก่อนนั้นก่อน ก่อนนั่น นะครับก็คือ <coughs> ก็คือนะครับผม ผมได้ อัด Minecraft Mini World ep สอง นะครับแต่ แต่ผมแต่ที่อัดอะผมลืมดูไปว่ามันเต็มนะครับผม คืออัดแป๊บเดียวมันตัดตัดอัตโนมัติก็ ก็อัดไปสองวันนะก็อัดไปถึงวันที่เจ็ด เล่นไปถึงวันที่เจ็ดแล้วก็ผมก็เลย ตอนนั้นนะผมนึกว่ามันเกี่ยวกับโทรศัพท์ หรือว่าเกี่ยวกับอะไร ติ๊กตุกอะไรเงี้ยที่มันจะชอบ แบบโป๊ะทุกคนที่มันชอบแจ้งเตือนอะ แต่มันไม่ใช่นะ คือมันเป็นกับ แอปนะครับ คือวิดีโอมันเยอะเกินไปนะ ก็ประมาณ สามมั้งก็รวมแล้วประมาณสิบนาทีนะ ก็คือ อี พี สัปดาห์นี้ไม่มี ep สอง แต่จะมี ep สาม คือ สัปดาห์หน้าจะมี ep สาม เลยนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับทุกครับ บ๊ายบาย